สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกช่องนะคะเนาะ
ครับผมเนาะสวัสดี FC นะครับเนาะ รอค่อยกันมาด่วนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
รอคอยมานาน
สูตร
พิชิตความจน
พิชิต ความจนเนาะ
มาแล้วนะคะ
มาทั่วหน้าทั่วตาได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตามด้วยนะคะ
มี ครับมีช่องหยังแน่นี่
หนูนิ้งผ้าเพื่อนจ้า
หนูหนิงพาเพื่อน
คำแก้วพาเพลินจ้า
ครับแก้วพาเพื่อนพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เอามื้อนี้มาเอาสูตรพิชิตความจนมาฝาก
พิชิตความจนนะคะ
เข้ามา3งวดซ้อน
โอ้แมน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 
เนาะ 2-3งวดซ้อนนะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเป็นบ่ทันอันนั้นพร้อมประกบคู่ให้พร้อมเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
18ก็ออก19ก็ออก
งวด
เนาะ
เมื่อกี้เด่นศูนย์นะคะ
เด่น0ครับผม ก็มี60เนาะ
เป็นไห้มาตัวเดียว
ครับผม
โดดโดด
06 ตัวพี่น้องเด้อ
60 กับ 90ของปู
ตอนงวดนี้
ปากกามาสิ ปากกาสีน้ำเงินมันเกิด
บ่มีแต่ปากกาแดงเลย
นี่ปากกาแดงออกมา
รถไปพร้อมกันได้อพี่น้องเด้อ
ไปด้วยกันค่ะพิชิตความจนนะคะ
สูตรพิชิตความจนครับผมเนาะ
เป็นแนวทางนะคะเด้อถามเขามาหลายหลาย
เพราะว่าเลขเพิ่น
สำหรับ
เดินดี จะฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ฟังไปน้ำกันพี่น้อง
มาแล้วนะคะสูตรพิชิตความจน
สูตรเปิดเผยเนาะ พิชิตความจนพี่น้อง
ว่องเล็บเข่าสู้งวด
เข้าทุกงวดครับผมเนาะ
ทางช่องหามาฝากนะคะเป็นแนวทางนะคะ สูตรพิชิตความจน เอาจดไอ FC ลักษณะ
ครับผม มาฟังไปน้ำกันได้พี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ออกหน้าออกตา
โอ้
เพิ่นว่าเอาเลขข้อเพิ่นว่าว่าจะถือบ่ยากแก๊กเม็ด
โอ้
เนาะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นว่า วิ่ง3ครับ
วิ่ง3ค่ะ
ครับผม ตามที่จริงเพิ่นว่ามา3กับ5ละไป วิ่ง3กับ5แต่ว่าแอดมินบอกว่าให้เอาเน้นตัวนึงเลย เพิ่นก็ว่าวิ่ง3
นะคะ
บ่เคยพลาดเด้อพี่น้องบ้านไม่เคยพลาด
เน้นๆก็คือวิ่ง3ประมาณ
นี่วิ่ง3ครับ
วิ่ง3แนวทางวันที่16เดือน5
ครับผมอีกบ่กี่มื้อครับผมเนาะพี่น้อง
อีกก็กี่วันนะคะ
เพิ่นเพิ่งให้มาสดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ยส่งมาให้เนาะกดตรวจอยู่
โอ้
วิ่ง3ครับผมเนาะ
ค่ะ
บนล่างความเด้อพี่น้องเด้อว่าบ่ได้บุบ่ได้ว่าเน้นบนเน้นล่างก็ให้ควบไปเลย
สูตรนี้บ่ได้เน้นเนาะมาให้
ครับผม
ก็คือพิจารณาเมือง
แต่ว่าเข่าพี่น้อง
ค่ะวิ่ง3
ครับผม
กับหาแต่ว่าเน้นๆก็คือวิ่ง3เลยพี่น้อง
ครับผม สำหรับสูตรงวดนี้ เน้นกรณีพิเศษ
อาจจะเสียงดังแง่ได้ก็ได้เพราะว่าไก่ใหญ่
เน้นเพิ่นเน้นกรณีพิเศษได้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
โอ้ก็เน้นกรณีพิเศษบอกมาเองว่ายังไงคะ
ครับผม เพิ่นจัดให้สุดสามตัวมาพร้อม
โอ
โอ้้
ค่ะ
สุดเดียวจะมีแต่สองตัวเนาะ
แมนแมนจะมีสองตัว
เพิ่นจัดให้สุดสามตัวเลย
ค่ะ
เอาจดไปพร้อมกันพี่น้อง
สามตัว
สามตัว
353
353เด้อจ้า
353
สามตัว
353
ครับผม แล้วก็863นะลงท้ายด้วย3นี่
อืม แปด
เนี่ยที่มาของวิ่ง3พี่น้อง
โอ้863
ครับผม
วงเล็บเข่าสู้งวดเด้อพี่น้อง FC เด้อ
เข้าทุกงวด แล้วก็593
ทำมือ 593นะคะ593
เน้น3นะพี่น้องเด้อเพิ่นว่าวิ่ง3นะพี่น้องเด้อ
อืม อ่ะ
แล้วก็450
โอ้
เลข จักมาแบบใดบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเอา
อืม
ให้มา พิเศษสุดๆสำหรับงวดนี้
อืม มีเลขสาม
ครับผม
มีเลขสามมานำ
วิ่ง3วิ่ง5แต่ว่าเพิ่นเน้น3มาแล้วไปเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็2ตัวครับ
อ่า
ชุด2ตัวปกติจะมีแต่ชุด2ตัวเนาะ
ชุดชุด อ่า
แต่งวดนี้เป็นกรณีพิเศษพี่น้อง
อ่าได้
ให้มา3ชุดพร้อม
โอ้
2ตัว
ค่ะ
มี65
อ๋อ65งามบ่ลัคนาไอ้คำแก้ว
งามสวยงาม
6
65
65
เออ
6 6 5กับตัวเดียวกันนะพี่น้องกับ 95อย่าลืม
สวยสวย
เออหกกับเก้าตัว
เด้อ
จ้า
เพราะว่าบ่แน่บ่นอนเนาะ
เดียวกัน อืม
65แล้วก็52
โอ้
52
อืม
สวยสวย
ครับผม แล้วก็92ครับ
อืมอืม92
กับเพิ่นเน้นมาว่า อัน3ตัวนั่น
อ่ะ
ให้เป็นบนประมาณนั้น
โอ้
เนาะ
เพิ่นมีสามตัวแล้วก็มีสองตัวนำกับพิจารณาเมืองเอาค่ะ
ครับผมเนาะ ก็มีหน่อยชุดเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
แต่ว่ากะเพิ่นว่าก็ประมาณนี้แหละ
โอ้
3ชุดเนาะ แล้วก็3ชุด แล้วก็2ชุด
อ่า
2ชุดนะ
อืม
อาจจะเป็นล่าง
เพิ่นเลยคิดว่าจั่งซั่น
ครับผมคิดว่าจังซั่น
แต่ว่าสูตรเพิ่นแอดย้ำนะคะบ่ได้เน้นว่าบนว่าล่างแอดย้ำนะคะ แต่ว่ามันเข้างวดที่แล้วก็ศูนย์มาอีหลีที่สำคัญเพิ่นให้06
เพิ่นก็ตัดให้มาละเพิ่นตัดมาขั้นแม่นอีกชุดหนึงเพราะว่าเพิ่นสิว่ามันสิหลาย
แม่น เออ
ก็เป็น53 63 93 50
อ่า โอ
นะ
อ้
เพิ่นสิแยกออกืมาสั้น
ม
อืม
เพิ่นสิแยกออกมาจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็เลยพิจารณาเบิ่ง
พิจารณาดู
เพราะว่าเพิ่นมีสาม
ค่ะ
เลขสามตัวมาให้สำหรับงวดนี้
ค่ะ
ตามปกติก็เลขเพิ่นสิขึ้นบนเนาะตามงวดว่าหันก็ ศูนย์อยู่ล่าง
ศูนย์มันมาล่าง
ก็เลยว่าบ่แน่นอน
118มันมา
บน
มันมาบนงวดก่อนพุ่นก็
19 19กับบน
โอ้
ครับผม
แต่เมื่อกี้นี่มาล่าง
ศูนย์มาล่าง
เห็นบ่บ่แน่ว่าบนว่าล่าง กับพิจารณาเมืองเอาทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางของวันที่ 16 พฤษภา65 นะ เข้าสู่งวด แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยเป็นพิเศษให้มันมีเลข3ตัวขึ้นมา
ครับ
แอดจะทวนให้นะ สามตัวนั้นมี353 863เอากล้องตัวนั้นกดได้ยัง
กดแล้วค่ะ
เหรอ593แล้วก็450
ครับผม
450นี่เป็นได้มาหาเฮงโอ้
ก็หาศูนย์เนาะพี่น้องก็มักอยุ่นละ
พิจารณาเมืองโลกเสียงเมืองก็ได้เพราะว่าเพิ่งได้มาทางช่องก็เลยเฝ้า
ครับผม
หามาฝากกับโทรมาถามหลายอยู่นะมาเฮงเนาะ
ศูนย์นี่มาแปดกว่าหมู่
เอาศูนย์มาแปด
เนาะงวดนี้050
เขาบ่หลายดอกพี่น้อง FC พิจารณาเมือง65 52 92แต่ว่าเพิ่นสิบ่ได้เน้นเนาะ
ครับผมเพิ่นสิบ่ได้เน้น
เพิ่นสิบ่ได้เน้นแต่ว่ามันมาอีหลี ก่อนที่เฮาสิลงช่องมันก็เข้ามาตลอด นี่บางนึงแหละที่มัน6เป็น9งวดนี้ก็ลองเมือง
สำหรับถ่ายสองตัวก็อย่าลืมตัดเด่นเนาะพี่น้อง53นะเนาะที่เพิ่นให้ถ่ายสามตัวนะ
53นี่
53 63 93 93 63ตัวเดียวกัน เนาะ
ค่ะ
ลองเบิ่งง่ายๆรวด65เนาะ 92 52เพิ่นเน้น353
353
นี่พอที่ว่าที่มาหาเนี่ยสามเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นย้ำมาสั้นละ
ย้ำมา353บ่มาให้
ครับผม
353นะ
เอาอย่าลืมตามต่อ
เพื่อมักเพื่อชอบด้วยค่ะพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะเด้อสิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆ ให้พี่น้อง FC เฮาพิจารณาเมืองเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าเพิ่นถามมาหลาย
เรียนถามเขามาหลายสายใหม่แล้วแอดไม่ได้ตอบเพราะว่ามันท่านได้มาเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เพิ่งได้มานะคะราคาคำแก้วพาเพลิน
เลขหน่อยชุดนะพี่น้องเด้อ เลขหน่อยชุดแต่ว่าเข้าตลอด
แม่นก็รอเมืองวันนี้เนาะ
ผู้ใดติดตามก็คือ สูตรนี้
ค่ะ
เนาะ ก็คือได้เงินแท้ เนาะตามที่ เบิ่งมา
แม่น
เพราะว่าก็สิเอามาลงช่องให้บ่แม่นว่าเอาอยากพวดพลาดมาลงให้พี่น้อง
คัดเนาะ
คัดมาหลายงวดแล้วเนาะตั้งแต่มาลงสู่
แม่น
หน้าจอให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง เอาพิจารณาไว้เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะคะ
ครับผมเนาะ ก็วิ่งสาม ก็เด่นพร้อมงวดนี้ก็พิจารณาเบิ่งเอา
เด่น3นะคะเน้นย้ำ นะแนวทางวันที่16นี้นะคะ เอา 353เพิ่นว่า
ครับผม
863 593แล้วก็450นะคะ เลขสองตัวก็65 52กับ92จบเลย
เนาะครับเนาะฝากไว้
เอาเลย ค่ะ ฝากไว้หน่อยเอาอะไรนะช่องอะไรนั่นเนี่ย
สำหรับ
นูนิ้งพาเพื่อนจ้า
ดูดิ
อืม
<laughs> กับคำเกี่ยวพาเพื่อนนะจ๊ะเด้อ
ครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
จ้า
ฝากกดไลค์
เป็นกำลังแรงใจ
ให้กับทางช่องเลยเด้อพี่น้อง
กดแชร์
FC
กดติดตามให้แน่นะจ้า
ค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้นะคะเนาะ
จ้า ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะขอให้โชคให้มาทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อสูตรพิชิตความจนครับผมเนาะถามหามาหลาย ขอให้โชคให้มาในวันที่16นี้เนาะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี